เช่นสิงห์มิวสิกกับสิงห์เรคคอร์ดนี่เหรอ
เฮ้ย อะไรนะมึงว่าไงวะ
สิงห์มิวสิกกับสิงห์เรคคอร์ด
พี่ไม่ได้รักศิลปขวาเลยนะออฟ
พี่รักที่ค่ายไหน
เอสพีค
ไม่พี่ไม่รักศิลป
ฟ้าใสประกายดาว
เอ็นพีฟ้าใสไง
เอาตรงนะ มึงอยู่กับคะแนนก็ดีอยู่แล้วมึงไม่น่าไปปล่อยใจให้กับฟ้าใสประกายดาวเลย
โอ้
ก
ฟ้าใสู
ไม่ได้ปล่อยหรอก พวกมึงนะยุกูตอนเนี้ย
เขาบึ้มนะ
คือกูขอจิ้นคนเดียวพอกูไม่จิ้นคนอื่น อย่า
โอ้ก็แค่
ถ้าจิ้นจริงเขาต้องแบบคล้ายๆจะหอมแก้มอย่างเงี้ย
ไอ้ มันก็แค่กอดก็แค่กอดแค่โอบจริงๆนะ
อ๋อ
โอ้ระดับพี่นะมึงก็รู้ว่าเวลาอยู่รถบนรถตู้ทั้งกอดทั้งหอมพี่
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ มึงทำได้เปล่า
เฮ้ย
เอาแล้วพี่
วันนี้มึงไม่เห็นเหรอที่มันทำอ่ะ
ทำได้เปล่าเนี่ย
เออ
ทำได้เปล่า
เอาพูด เฮ้ย
ทำได้เปล่า ทำได้ไหม
โอ้ยกูเดี๋ยว
กู
พี่
ทำได้เปล่า
กู เวลา ปากมึงเข้าไปอยู่ใกล้
มึงทำได้เปล่า
ปากมึงอยู่ใกล้หูเขากูขาอ่อนว่าน อะไร
ทำได้เปล่า
ไม่นี่เลยให้กูเคลียร์กับมึงก่อน เอา
มึงไปทางนู้นสิครับมึงเลย
เอา ตรงๆ เดี๋ยวมึงฟังกูก่อน
โอม
โป้ไง
บางครั้งบางทีมึงก็อย่าถือสา กูกับมึงอยู่ด้วยกันมานาน
มึงก็ไปกอดหอมบักออฟนนไป
เอากูให้
ไปสิ
คุณกล้าทำกับผมไหม
ทีหลังมึงถ่ายคลิปไว้ออฟเวลาพี่หอมมึงถ่ายคลิปไว้นะ
เหรอ
เวลาไอหอมมูเนี่ยมึงถ่ายคลิปไว้เลย
ผมถ่ายไว้แล้วก็ save ไว้ที่ตอกเจอหน้าเวลาอยู่บ้านตอนอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ไม่ได้โพสเฉยๆ
ไม่มึงโกหก
ฮะ
กูไม่เคยเห็นกูเห็นแต่มันมาหอมแก้มกูพี่นุ๊กแต่เนี้ย หอมแก้มกูออฟโอมแก๊ป
นี่ไง หอมกันทั้งวันวันนี้
ออฟมันคือการแสดงเนี่ยออฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเข้าใจ สู้ๆ
เวลา
เวลาอีกแล้วเหรอ
เอาสักหนึ่งฮาให้พี่เขาที่ก่อนไปอ่ะสักหนึ่งฮาสองคนนี้
หนึ่งฮะ
อ่ะ
หนึ่งฮานะครับ
จริงๆมันตั้งใจที่ขึ้นมาเล่นไงผมเอาไปยืนกลางอ่ะเดี๋ยว
จัด
มัน
นุกปลายคะแนนจะยืนฮาอ่ะไปเก็บไปตรงนู้นยืนฮาเรา
มึงจัดไปคนเดียวเต็มๆ
ผมไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะ ผมไม่ได้เตรียมหามาแต่ผมมีเรื่องเล่านะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเฮ้ยเป็นไงบ้าง
หาไว้ก่อนแหละ
อ่ะ
มันมีเรื่องเล่าหนึ่งตำรวจจับโจรครับ
เฮ้ย
ไอ้ตำรวจปุ๊บเข้าลักลอบจับโจรมาได้จับปุ๊บอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่ไอ้ตำรวจคนนั้นอยากสูบบุหรี่เป็นคนที่สูบบุหรี่ปุ๊บ
อ่ะ
กระวนกระวายไงโจรก็อยู่ตรงนี้
อ่ะ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรกองสมทบเหรอ
อ่ะทบ
ที่จากสน.ยังไม่มาอยากสูบบุหรี่ไงยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยจะเฝ้าไอ้โจรคนเนี้ย
อ่ะใช่ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะ
ก็เลยกระวนกระวายอยากสูบบุหรี่จะว่าไอ้โจรก็พูดว่าเฮ้ยพี่ ถ้าอยากสูบบุหรี่เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก็ได้ไอ้โจรมีเหลี่ยมมีลาย
อ่ะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ไอ้ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ย โอ้มีมุกด้วย
เอาแล้วไงต่อ
เฮ้ย เอ็งคิดว่าตำรวจคนนี้ข้าโง่เหรอ
อ่า
ถ้าเอ็งไปซื้อเอ็งก็หนีไปสิวะ
อ่า
ตำรวจก็เลยบอกว่า งั้นเอ็งรออยู่นี่ข้าจะไปซื้อบุหรี่เอง
อ่า
ปุ๊บสุดท้ายโจรหนีไปแล้ว
นี่มันถึงที่ตีหรือยังเนี่ย
ครับหาแล้วนะ
มันหาแล้วเหรอ
มันสู้เรื่องเล่าพี่ไม่ได้ เรื่องเล่าพี่
เอาเรื่องเล่าพี่
ก่อนย่าพี่จะเสียเนี่ย ไม่หาละ
ไม่หา
มึงดู
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนพี่
เดี๋ยว มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ
ไม่เขารอตบมุกอยู่
มึงไม่ใช่แค่สองตัวนะ
สามชุดนู่น เท่ว่ะเท่มากเลยผู้หญิงดีกีตาร์
อ่ะลองดูเพื่อ
เอสและคน เอส
ใช่หรือ
เ
เดี๋ยว ถือโอกาสสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห คุณช้างเมื่อคืนยังไม่ออกจากร่างพี่อยู่เหรอ กลับมานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนคุณช้างคุณช้างบ้านสิงห์ ต้องจับตัวเยี่ยวบ้างแล้วแหละ
คือ
เดี๋ยวต้องรอมุกก่อนนะดนตรีนะดนตรี ต้องรอมุกตบมุกก่อนเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องเนี่ยเอาสักหน่อยเขารออยู่ จัดไปพี่อ่ะ อ๋อ
อะไรนะ
ไม่เอาแล้วนะดนตรีเดี๋ยวไปเอง
อย่าว่าจังสันนะ เขารอตบมุกอยู่พี่
อ่า
เราสองคนขึ้นมาไม่ต้องหาแล้วแหละ
ใช่
อ่ะจัดไป
คือตอนแรก
เฮ้ย รอมุกก่อน
คือ ก่อนที่ย่าพี่จะเสียเนี่ยเชื่อไหมว่าพี่เป็นคนไปเฝ้าย่าเอง แต่ย่าพี่เป็นคนเฮี้ยนมาก เป็นเชื่อไหมว่า
มันจะ check sound อะไรนักหนาวะ
คะแนนมันไม่เคยเล่นกีตาร์ไงมันถามว่าเซนนี่มันดังจังไหน
เอา
คือย่าพี่เป็นคนที่เฮี้ยนมาก
เฮี้ยนมาก
ตายใหม่ๆคือเฮี้ยนมาก
ครับ ต่อเลยต่อเลยกำลังได้
มันฟังมันฟัง
feel
คือ
เฮี้ยนมาก
ก่อนที่ย่าพี่จะเสียเนี่ยเขาให้ญาติอะไปเฝ้าย่า
ญาติไปเฝ้าญาติที่โรงพยาบาล
ใช่มีเต้ตระกูลต่อเต้ยตระกูลต่อต้าตระกูลต่อไปเฝ้าย่า
ครับ เอาสามคน สามคน
ก่อนที่จะเสีย
ไม่เป็นไรต่อไปต่อ
และทีนี้พี่ก็เลยเฝ้าในค่ำคืนนั้นประมาณ3 ทุ่มพี่จำได้
3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มย่าพี่เสีย
เสียแล้ว3 ทุ่ม
ย่าพี่เสียเลย3 ทุ่ม ทีนี้ก่อนที่ย่าพี่จะเสีย ทุกคนเชื่อไหมว่าย่าผมเป็นโรคมะเร็งใช่ไหม
ครับ
มะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เสียงหายใจเนี่ย เสียง
อ๋อคือคนหายใจใกล้จะขาดใจแล้ว
จะขาดใจแล้ว
อ่า
คือย่าพี่จะเสียแล้ว
จะเสียแล้วหายใจลำบากแล้ว
หายใจอย่างเงี้ย
อ๋อนี่น่ากลัวมากเลย
แต่ไม่เกินเชื่อไหมว่าทุกคนครับอันนี้คือเรื่องจริงเลย
ครับ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงย่าผมเสีย
เสียเลย
ทีนี้มันเป็นยามวิกาล
ยามวิกาลค่ำคืน
เอาศพมาบ้านไม่ได้
ครับ
ต้องนอนเฝ้าศพก่อน
ครับ
มีพี่มีเต้ยมีตะ
3 คน
นอนเฝ้าศพ3 คน
ครับ
พี่นอนเฝ้าศพย่าเลย3 คน เชื่อไหมว่าตอนเวลาในค่ำคืนนั้นที่ย่าผมพี่เสียเนี่ย ตี 2อ่ะ
ครับ
พี่ลืมตาขึ้นมาเสียงเงี้ย
โอ้ทั้งที่ญาติตายไปตั้งแต่3 ทุ่มแล้ว
ตายแล้ว
แต่ยังได้ยินเสียงอยู่
ยังเสียงหายใจตอนก็จะตายอ่ะ
ครับ
ยังเงี้ย พี่เลยปลุกพี่ตา
ปิตา
ตัดสินใจเลยพี่ตา ย่ามาว่ะ
ย่ามาหาเราแล้ว
ย่ามาหาเราแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเปิดม่านอ่ะม่านที่ว่าเป็นศพย่า
อ๋อเปิดที่ผ้าคลุมย่า
พี่เปิดเลยคือพี่เป็นคนใจแข็งแล้ว
ครับ
เปิดปั๊บ หน้าพี่อย่างเงี้ยหน้าพี่อย่างเงี้ย
โห ย่าลุกฟื้นคืนชีพเหรอ
ไอ้เต้ยมันดูดกัญชาใต้เตียง พอแล้วก็มีแค่นี้ อันนี้เพลงอะไรพี่
เฮ้ย rock and roll Let's rock and roll
ว้ายจัดไป
Elephant
ไฟไฟไฟโบราณ
Yes, I'm ready, yes, and the
Get the song that's made in the night.
Yes, love and love.
One back.
เอ้ยเอ้ยหยุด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 พ่อ
เอาไงไหม
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
คุณช้าง กำลังโซโล่อยู่ คุณช้าง
ไม่ตี
กอง
กองไม่เป็นใจเลย
ดูนะหนึ่งสอง
ไม่หรอกพี่ไม่ได้โทษกองหรอกกองน่าจะรู้ว่า
อ่ะ
ไอ้เต๊กกูกลัวทัวร์ลงเหมือนกัน ก็เลยไม่กล้าเอางี้ไหมออฟเอางี้ไหมเพลงสุดท้าย
เขาตั้งใจหรือเปล่า
โอ้ยอีผากมึงเอ้ยมึงกินอะไรหนาวะ เอางี้ไหม เราเล่นเพลงสุดท้ายมึงไปเล่นคีย์บอร์ดแล้วพี่เล่นกีตาร์
เพลงอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยพี่อยากร้องผู้บ่าวเก่าว่ะ
เอาได้ลองไหม
ฮะผู้บ่าวเก่าเหรอ
น้องเล่นกีตาร์
เล่นได้ไหม
คีย์บอร์ดก็พอได้แต่มันเสียงแป้งๆนิดนึงนะ
ได้มา
เอางี้นะต้องบอกพี่น้องทางบ้านและพี่น้องทางหน้าเวทีนะครับว่าพวกเราเล่นกีตาร์เล่นดนตรีไม่เก่ง
ครับ
แต่วันนี้เราจะเล่นโชว์ทุกคน
เดี๋ยว ก่อนที่จะโชว์ให้กูเล่นอะไรเนี่ย
ไป
กองเปอร์ไง
ไม่
กองเปอร์
มานี่มึงต้องตีขิม
ตีขิม
เอ้ย
มีขิมอยู่เหรอ
ตีชิงอ่ะตีชิงตีชิง
เขาเรียกว่าเปอร์เปอร์
เดี๋ยว ออฟเล่น ไวโอลิน
คีย์บอร์ด
เอาเล่นคีย์บอร์ดเอามานี่
ครับ
คุณเต้คุณจะออกขาไหมครับ
พีเตอร์ มาออกมาห้องครับผม เอ๊ะ ไวโอลินดนตรี ผมลองครับพีเตอร์ ลองครับพีเตอร์
เทื่อแรกเลยเนี่ยนี่
คะแนนว่าง เป็นแดนเซอร์ได้ไหม
คะแนนเป็นแดนเซอร์เอ้ย มึงติ๊ก โอ้โห คะแนนเป็นแดนเซอร์มา เยี่ยม